สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับช่อง YouTube และ Facebook เรื่องเล่าข่าวแชร์ เล่าข่าวแชร์ข่าวสิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐ หรือนโยบายของทางภาครัฐ ทางช่องของเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะกลั่นกรองนำเสนอข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่บกพร่องทางการอ่าน สามารถรับฟังพร้อมกันได้ที่นี่เลยค่ะ วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินให้กับ สาม กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกจะเป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตร เป็นโครงการที่ทางรัฐจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับผู้ปกครองที่มีบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปี เพื่อรับเงินช่วยเหลือเดือนละ หกร้อย บาทค่ะ สำหรับกลุ่มผู้ปกครองที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน และมีบุตรอายุต่ำกว่า หก ปีนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ค่ะ โดยคุณสมบัติก็จะต้องมีสัญชาติไทย หรือพ่อแม่มีสัญชาติไทยนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า หก ปี อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย และไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐ หรือเอกชนค่ะ โดยผู้ปกครองที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนก็จะมีสัญชาติไทย เป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในความอุปการะ เด็กแรกเกิดต้องอาศัยรวมอยู่ด้วย อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย คือสมาชิกครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีค่ะ และมารดาที่อยู่ในระหว่างตั้งครรภ์ยังไม่ต้องยื่นคำร้องขอลงทะเบียน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด รอให้คลอดก่อนค่อยลงทะเบียนนะคะ รายการที่สองก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ได้รับตามช่วงอายุค่ะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ได้ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ได้ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ได้ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป ได้ หนึ่งพัน บาทค่ะ กลุ่มที่สามจะเป็นเบี้ยผู้พิการค่ะ ก็จะได้รับเงิน แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ก็จะแบ่งเป็นสองช่วงอายุ อายุที่ต่ำกว่า สิบแปด ปี จะได้รับ หนึ่งพัน บาท อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ได้รับที่ แปดร้อย บาท ก็จะโอนเงินให้ทุกเดือน เข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์โดยตรงเช่นกันนะคะสำหรับท่านที่อยู่ใน สาม กลุ่มนี้ค่ะ หรือว่ามีญาติมีบุตรหลานที่อยู่ใน สาม กลุ่ม ก็สามารถตรวจสอบยอดเงินเข้าบัญชีของท่านได้นะคะ ถ้าหากว่าตกหล่นก็จะได้ติดต่อที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เพื่อดำเนินการแก้ไขโดยทันทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลมาอัปเดตเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ